สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ต่อจากนี้ไปจะเป็นการพยากรณ์ดวงประจำวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พี่น้องที่สนใจในเรื่องของดวงแนวทางชีวิต ข้อคิดแล้วก็โชคลาภมาดูกันได้ในคลิปนี้นะครับ สำหรับท่านที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วย เพราะว่าเป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะโอกาสที่จะไม่ตรงกับชีวิตของท่านก็มีเหมือนกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮัก สำหรับท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามาจาก ไอ ดี ไลน์ ฮักดูหรือหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า เจ็ด หนึ่ง หก สี่ ห้า นะครับ เอาละครับทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าดวงของท่าน แต่ละคนแต่ละวันเกิดจะเป็นอย่างไร เรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตและโชคลาภเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันครับ เรามาเริ่มต้นจากดวงคนที่เกิดในวันอาทิตย์กันนะครับ พี่น้องชาววันอาทิตย์ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตและโชคลาภเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันครับ สำหรับชาววันอาทิตย์นะครับวันนี้จุดเด่นอยู่ที่การเงินนะครับมีแนวโน้มที่จะได้รับเงิน มีอาชีพเสริมที่เด่นเข้ามาด้วย ซึ่งก็จะมีทรัพย์มีรายได้มาจากส่วนนี้ด้วยนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันอาทิตย์จะมีอะไรบ้างเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งเป็น เด็กถือเหรียญนะครับเป็นบรรยากาศที่ดีนะครับครอบครัวลูกหลานบริวารร่วมกัน สร้างกิจกรรมดีๆมีรายได้มีโอกาสที่จะได้พบเจอคนเยอะๆด้วยมีความสุขมีความสมหวังในสิ่งที่รอนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่ สองเป็นหนึ่งเหรียญนะครับเรื่องของการเงินที่รอนะครับพี่น้องชาววันอาทิตย์วันนี้นะครับมีโอกาสเด่นในเรื่องของรายได้การเงินนะครับเส้นทางการเงินจะไหลลื่นดีนะครับมีเงินเข้ามาตลอดนะครับนี่คือการเปลี่ยนแปลงที่เด่นในเรื่องของการเงินครับ ต่อมานะครับมาดูส่วนที่สามกันนะครับเป็น แปดเหรียญนะครับเรื่องของเงินอีกเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าเป็นเรื่องของการเงินที่เกิดมา จากอาชีพเฉพาะ อาชีพพิเศษอาชีพที่ใช้ความรู้ความสามารถเฉพาะบุคคล ประสบการณ์หรือว่าความรู้ด้านใดด้านหนึ่งวันนี้นะครับจะส่งผลที่ดีในการที่ชาววันอาทิตย์สร้างงานได้โดดเด่นขึ้นมามีความสำเร็จมีชื่อเสียงด้วยและก็มีรายได้มาจากส่วนนี้ไม่น้อยนะครับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ ต่อมานะครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภโอกาส แนวทางชีวิตสำหรับคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับเป็นอัศวิน อัศวินดาบนะครับวันนี้ยังมีการเดินทางอยู่ด้วยบางคนออกต่างจังหวัดบางคนมีงานด่วนเข้ามาต้องสะสางต้องแก้ไขนะครับนี่ถือว่าเป็นแนวทางชีวิตที่เพิ่มเข้ามานะครับคืองานอาจจะมีบางจุดที่จะต้องเร่งเป็นพิเศษในการที่จะจัดการแก้ไขปัญหาต่างๆนะครับ สรุปดวงคนที่เกิดในวันอาทิตย์ครับวันนี้ดวงของการเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่ทำงานดวงของการเดินทางออกต่างจังหวัดของการทำกิจกรรมบางอย่างที่อาจจะมีความเร่งรีบเป็นพิเศษนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับอาชีพเสริมวันนี้เด่นขึ้นมามีรายได้มี ความสำเร็จนะครับจากอาชีพส่วนนี้นะครับประสบการณ์หรือว่าความรู้เฉพาะด้าน ก็จะส่งให้ชาววันอาทิตย์นี้เด่นขึ้นมาในเรื่องของเงินนะครับรับเงินเส้นทางการเงินวันนี้ไหลลื่นดีนะครับมีเงินไหลเข้ามาตลอดลูกหลานบริวารเติมเต็มเข้ามามีบรรยากาศของความสุขความสมหวังนะครับพี่น้องที่เกิดในวัน อาทิตย์นะครับ ต่อมาเป็นดวงคนที่เกิดในวันจันทร์พี่น้องชาววันจันทร์ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันจันทร์ครับวันนี้โดดเด่น มีเส้นทางดวงของจักรพรรดิ นั่นคือโอกาสที่จะได้รับความสำเร็จอย่างมากมีชื่อเสียงมีเกียรติยศมีอำนาจมีบารมีนะครับเด่นเยี่ยมในช่วงนี้ครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันจันทร์จะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือ เจ็ดไม้เท้านะครับวันนี้การงานที่มีการแข่งขัน บางคนนะครับอาจจะมีการประมูลงานประเมินทดสอบมีกฎเกณฑ์มีการคัดเลือกต่างๆเกี่ยวกับการงานการค้าขายก็อาจจะมีการแข่งกันทางด้านของราคา แต่อย่างไรก็ตามนะครับพี่น้องชาววันอาทิตย์มีจุดแข็งนะครับมีโอกาสที่จะเป็นผู้ได้รับความสำเร็จในส่วนนี้อาจจะยุ่งยากอยู่บ้างแต่อย่างไรก็ตามท่านจะผ่านได้รับโอกาสที่ดีขึ้นครับ ประการต่อมา มาดูส่วนที่สองนะครับเป็นหกไม้เท้านี่ก็การงานที่รอนะครับใครที่รองาน วันนี้นะครับมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นงานนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการสมัครงานไว้สัมภาษณ์งานไว้จะมีการเดินทางมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นหรือไม่ก็สร้างงานสร้างอาชีพได้งานใหม่ทำบางคนก็ทำงานอยู่แล้วก็มีการ ขยายงานหรือไม่ก็รักษามาตรฐานคุณภาพของการงานให้เกิดความมั่นคงต่อไปนะครับเส้นทางการเงินก็จะดีตามมานะครับมีรายรับมีองค์ประกอบของความสำเร็จที่น่าพอใจในเรื่องของรายได้นะครับ เรื่องของความรักก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีคนที่รอคอยความรักมีโอกาสจะสมหวังนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สามนะครับเป็น Emperor นะครับ ดวงจักรพรรดินะครับวันนี้ชาววันจันทร์นะครับมีเส้นทางดวงที่โดดเด่นเป็นพิเศษจะได้รับความสำเร็จอย่างมากมายในเรื่องของอาชีพการงานเด่นขึ้นมีชื่อเสียงมีเกียรติยศมีอำนาจบารมี การขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ในเรื่องของการงานหรือว่าเรื่องอื่นใด มีโอกาสที่จะได้รับผลที่ดีนะครับวันนี้เปลี่ยนแปลงชีวิตได้ดีขึ้นแก้ไขปัญหาได้เด่นผ่านพ้นสถานการณ์วิกฤตและก็ก้าวสู่ความมั่นคงได้ วันนี้การเงินดีนะครับมีเงินเข้ามาแบบมีความมั่นคงต่อไปด้วยนะครับและความรักด้วยใครที่รอคนรักที่เป็นชาวต่างชาตินะครับพี่น้องชาววันจันทร์ครับท่านมีโอกาสจะสมหวังจะพบเจอคนที่จริงใจคนที่ดีนะครับและก็มีความพร้อมที่จะดูแลซึ่งกันและกันได้ในช่วงนี้ครับ ต่อมานะครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่อง โชคลาภโอกาสแนวทางชีวิตสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์นะครับเป็นราชา ราชาไม้เท้านะครับวันนี้โอกาสดีมากโดยเฉพาะโอกาสของการงานนะครับการขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่จะได้รับความสำเร็จมีความมั่นคงมีชีวิตที่ดีขึ้นมีชื่อเสียงมีอำนาจบารมีครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์ครับวันนี้มีเส้นทางดวงของจักรพรรดิคือความโดดเด่นความมั่นคงการเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ที่ไม่ดีก้าวสู่ความสำเร็จได้นะครับงานใดก็ตามที่มีการแข่งขันมีการคัดเลือกกฎเกณฑ์กติกาเข้ามาเกี่ยวข้องชาววันจันทร์จะประสบความสำเร็จอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากนะครับไม่ว่าจะเป็นงานประจำหรือว่างานส่วนตัวนะครับหรือไม่คนที่รอคอยงานก็มีโอกาสเริ่มต้นงานใหม่สมัครงานไว้สัมภาษณ์งานไว้มีโอกาสที่จะได้รับความสำเร็จนะครับการเงินวันนี้ดีขึ้นนะครับรวมทั้งมีแนวโน้มที่จะได้รับทรัพย์ก้อนใหญ่ๆมีความมั่นคงร่ำรวยตลอดไปด้วยนะครับวันนี้ความรักก็ยังดีนะครับใครที่รอคอยความรักจะสมหวังบางคนที่รอความรักมีเป็นคนต่างชาตินะครับก็มีโอกาสที่จะได้พบเจอเข้าใจแล้วก็ มีความมั่นคงในเรื่องของความรักต่อไปนะครับรวมทั้งการขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ในเรื่องของโอกาสการงานต่างๆวันนี้ประสบความสำเร็จนะครับพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์ครับ ต่อมาเป็นดวงคนที่เกิดในวันอังคารพี่น้องชาววันอังคารดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตและโชคลาภจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววัน อังคารครับวันนี้เป็นวันที่ดีอีกวันหนึ่งนะครับงานดีเงินดีความรักลงตัวนะครับแต่ว่านะครับยังมีจุดที่อาจจะมีปัญหาซึ่งไม่ควรมองข้ามนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันอังคารจะเป็นอย่างไรบ้างเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือ เจ็ดดาบนะครับเจ็ดดาบคือจุดที่ควรระวัง สำหรับชาววันอังคารนะครับวันนี้การที่ท่านทำงานพบปะกับผู้คนเจรจาตกลงใดๆก็ตามนะครับอาจจะมีใครบางคน มาสร้างปัญหาให้กับท่านได้นะครับไม่ว่าจะในรูปแบบ การปะทะซึ่งซึ่งหน้าหรือไม่ก็อาจจะแอบทำให้ท่านผิดพลาดตรงนั้นตรงนี้เกิดความเสียหายได้นะครับเกิดความขัดแย้งมีความผิดพลาดเสียทรัพย์เสียโอกาสต่างๆได้นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องชาววันอังคารวันนี้ต้องรอบคอบระมัดระวังตรงจุดนี้นะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สองเป็นสามถ้วยนะครับนี่คือ ความสำเร็จที่ดีนะครับในด้านที่ดี มีความสุขมีความสมหวังผลงานดีเป็นที่น่าพอใจไม่ว่างานเก่างานใหม่ได้งานเปลี่ยนแปลงเกิดเติบโตต่อไปด้วยความมั่นคงมีความสำเร็จที่เป็นรูปธรรมการเงินดีมากรับทรัพย์ด้วยนะครับแล้วก็ยังมีกิจกรรมดีๆมีความสุขมีความสมหวังมีความรื่นเริงความรักดีมากๆมีงานเลี้ยงมีงานบุญกุศลต่างๆขึ้นบ้านใหม่งานแต่งต่างๆที่เข้ามาในช่วงเวลานี้ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่มีความสำเร็จสมหวังนะครับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารนะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่สามกันนะครับเป็นสามเหรียญนะครับนี่ก็เป็นเรื่องของโชคลาภโอกาสด้วยนะครับพี่น้องชาววันอังคารวันนี้มีแนวโน้มที่จะได้งานด้วยนะครับงานเล็กๆงานน้อยๆลงทุนน้อยๆแต่ว่ามีผลประกอบการที่ดีคืองานจ็อบงานฟรีแลนซ์ก็จะเด่นเข้ามาด้วยนะครับหรือไม่ก็เป็นงานที่อาจจะมีเรื่องของดวงดวงส่งนะครับดวงส่งเข้ามาในช่วงเวลานี้ให้ได้รับโอกาสพิเศษพิเศษด้วยมีเซนส์มีสัญชาตญาณต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยทำให้การเงินก็จะเด่นเข้ามานะครับรับเงินแบบฟุกๆด้วยนะครับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่อง โชคลาภโอกาสแนวทางชีวิตสำหรับชาววันอังคารนะครับเป็นสิบเหรียญนะครับวันนี้สิบเหรียญถือว่าเด่นมากนะครับเด่นทั้งเรื่องของการงานการเงินและความรักด้วยนะครับการงานประสบผลสำเร็จได้งานเจรจาการงานใดๆก็ตามก็มีแนวโน้มที่จะได้รับความสมหวังมีการจัดการการบริหารการงานที่เด่นขึ้นมาด้วยการเงินก็รับทรัพย์ก้อนใหญ่นะครับมาพร้อมกับการบริหารที่ถูกหลักถูกวิธีการ ความรักเข้าใจซึ่งกันและกันโชคลาภโอกาสต่างๆก็จะเติมเข้ามาตลอดนะครับ สรุปดวงคนที่เกิดในวันอังคารนะครับวันนี้ดวงคนมีโอกาสที่ดีในเรื่องของการงานการเงินความรักนะครับสามจุดนี้เด่น การดีไม่ว่างานเก่างานใหม่มีการจัดการการวางแผนการบริหารงานที่ดีขึ้นหรือไม่ก็จะมีกิจกรรมใหม่ๆลงทุนใหม่ๆเข้ามาประสบความสำเร็จด้วยการเงินรับทรัพย์หลายๆทางด้วยไม่ว่าจะเรื่องของโชคลาภเรื่องของโอกาสตรงนั้นตรงนี้ผลประกอบการกำไรเข้ามาตลอดรวมทั้งมีแนวโน้มที่จะได้รับทรัพย์ก้อนใหญ่นะครับความรักเข้าใจซึ่งกันและกันลูกหลานบริวารสายใยครอบครัวเด่นมากนะครับ จุดที่เด่นมีเยอะแต่ว่าจุดที่ควรระวังก็ต้อง ไม่พลาดนะครับพี่น้องที่เกิดในวัน อังคารนะครับระวังคนบางคนไว้บ้างนะครับในรูปแบบที่อาจจะมาทำให้ท่านเกิดความเสียหายได้นะครับก็ป้องกันไว้ก่อนดีกว่านะครับ ต่อมาเป็นดวงคนที่เกิดใน วันพุธนะครับ พี่น้องชาววันพุธดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตและโชคลาภเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันพุธนะครับวันนี้มีเรื่องที่ควรระวังนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพเรื่องของความขัดแย้งเรื่องของปัญหาค่าใช้จ่าย ต้องระมัดระวังนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพุธจะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับคือสิบดาบ สิบดาบคือปัญหาสุขภาพนะครับวันนี้ยังไงก็ตามก็ต้องฝากไว้ระมัดระวังนะครับไม่ว่าจะในรูปแบบอะไรก็ตามเจ็บไข้ได้ป่วยมากน้อยอย่างไรนะครับควรดูแลสุขภาพใส่ใจเป็นพิเศษนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สองนะครับมีห้าเหรียญเรื่องของการเงินนะครับวันนี้มีรายได้แต่ว่ารายจ่ายยังเยอะต้องระวังต้องบริหารการเงินด้วยความรอบคอบนะครับเพราะว่าอาจจะมีเหตุจำเป็นที่จะต้องใช้จ่ายเงินแบบที่เราไม่รู้ตัวเข้ามาด้วยนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สามนะครับเป็นราชินีดาบนะครับเรื่องของการคิดการตัดสินใจใช้เหตุและผลในการแก้ไขปัญหาทั้งหลายต่างๆเหล่านั้นนะครับซึ่งก็อยู่ในภาวะวิสัยที่ชาววันพุธยังสามารถจัดการได้นะครับเพียงแต่ว่าวันนี้องค์ประกอบที่สำคัญคือสติไม่ประมาทนะครับ ต่อมานะครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภโอกาสแนวทางชีวิตสำหรับชาววัน พุธนะครับเป็นห้า ไม้เท้านะครับวันนี้มีเรื่องที่ควรระวังเพิ่มเข้ามาอีกนะครับคือเรื่องของความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทความไม่เข้าใจซึ่งกันและกันนะครับก็ฝากเป็นแนวทางด้วยนะครับ สรุปดวงคนที่เกิดในวันพุธนะครับวันนี้ดวงค่อนข้างจะมีปัญหานะครับในเส้นทางของการดำเนินชีวิตทั้งหลายทั้งปวงมีเรื่องต้องตัดสินใจมีปัญหาต้องแก้ไขต้องมีเหตุมีผลมีสติมีปัญญาความรู้ความสามารถพร้อมนะครับพร้อมที่จะรับมือ รับมือในเรื่องของความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทรับมือในเรื่องของรายจ่ายที่อาจจะเกิดขึ้นและก็ต้องระมัดระวังปัญหาของสุขภาพด้วยนะครับพี่น้องที่เกิดในวันพุธครับ ต่อมาเป็นดวงคนที่เกิดในวันพฤหัสบดี พี่น้องชาววันพฤหัสบดีดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตและโชคลาภจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันพฤหัสบดีนะครับวันนี้การงานเด่นขึ้นนะครับ ไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์ยังมีงานใหม่งานใหญ่ๆงานสำคัญสำคัญเข้ามานะครับมีการเดินทางมีการเปลี่ยนแปลงที่ทำงานด้วยนะครับและอย่างไรก็ตามนะครับยังมีปัญหาต้องสะสางและมีเรื่องที่ควรระวัง ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพฤหัสบดีจะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือสามดาบนะครับ สามดาบคือเรื่องที่ควรระวังนะครับวันนี้อย่าใจร้อนนะครับเพราะว่าอาจจะมีความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทความไม่เข้าใจซึ่งกันและกันได้ง่ายนะครับวันนี้อะไรที่เคย คิดว่าทำได้อะไรที่เคยพูดได้มาก่อนหน้านี้วันนี้ก็ต้องสงวนนิดหนึ่งนะครับสงวนปากสงวนคำใจเย็นๆมีเหตุมีผลนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สองเป็นราชาดาบนะครับเป็นเรื่องของการแก้ไขปัญหานะครับคือวันนี้ชีวิตยังมีอุปสรรคยังมีเรื่องต้องสะสางนะครับคืออยู่ในสถานการณ์ที่ชาววันพฤหัสบดีที่มีความเป็นผู้นำไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารหรือว่าเป็นเจ้านายคน มีลูกน้องต้องดูแลต้องจัดการต้องสะสางต้องรอบคอบใจเย็นๆในการที่จะตัดสินใจแก้ไขปัญหาทั้งหลายทั้งปวงนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สามสำหรับชาววันพฤหัสบดีนะครับเป็นชาริออต ชีวิตมีการเดินทางนะครับวันนี้ชาววันพฤหัสบดีเด่นในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่ทำงานสร้างอนาคตที่ดีขึ้นมีงานใหม่เข้ามาต้องรีบทำต้องเคลียร์ต้องเดินหน้าต่อไปบางคนก็จะมีการศึกษาเรียนต่อเพิ่มเติมหรือไม่บางคนก็อาจจะเดินทางไกลไปถึงต่างประเทศในช่วงนี้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อสร้างอนาคตเพื่อสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภโอกาสแนวทางชีวิตสำหรับชาววันพฤหัสบดีนะครับเป็นสิบไม้เท้า โชคลาภอยู่ที่การงานที่เด่นขึ้นนะครับ งานใหม่งานใหญ่ขึ้นสำคัญสำคัญเข้ามาตลอดในช่วงนี้สำหรับชาววันพฤหัสบดีครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับวันนี้ดวงของการงานเด่นเป็นพิเศษไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์ได้รับงานใหม่งานใหญ่งานสำคัญสำคัญเพื่อที่จะสร้างอนาคตมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นมีการเดินทางเกี่ยวกับการงานด้วยนะครับบางคนย้ายงานย้ายที่ทำงานบางคนต้องมีการเดินทางไกลๆไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศด้วยนะครับเพื่อสร้างอนาคตตัวเองต่อไปอาจจะมีอุปสรรคต้องแก้ไขต้องสะสางต้องจัดการแต่ยังอยู่ในสถานการณ์ที่ชาววันพฤหัสบดีสามารถจัดการได้ขอให้ใจเย็นๆไม่ประมาทลดความขัดแย้งนะครับพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับ ต่อมาเป็นดวงคนที่เกิดในวัน ศุกร์นะครับพี่น้องชาววันศุกร์ ดวงจะเป็นอย่างไรการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภเป็นอย่างไรมาดูกันครับ สำหรับชาววัน ศุกร์นะครับวันนี้มีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ ผู้ใหญ่ช่วยเหลือมีกิจกรรมเพื่อที่จะเรียนรู้พัฒนาตัวเองมีเรื่องของการสร้างบุญกุศลเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับและมีเรื่องที่ควรระวัง ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันศุกร์จะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือเจ็ดถ้วย เจ็ดถ้วยคือเรื่องของอารมณ์วันนี้ความคิดสับสนวุ่นวายความคิดมันมันมากเกินไปอยู่ในบางเรื่องคือบางทีก็เตลิดไปอยู่ในภวังค์อะไรบางอย่างที่สับสนหาทางออกไม่เจอหาข้อสรุปไม่ได้อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ควรระวังนะครับบางคนคิดอยู่ทั้งวันก็มีโอกาสที่จะ เป็นปัญหาทางด้านของสภาพจิตใจได้ง่ายๆนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่สองนะครับเป็นพระสังฆราชนี่คือผู้ใหญ่นะครับผู้ใหญ่อุปถัมภ์ผู้ใหญ่ให้ข้อคิดให้แนวทางเรื่องของครูบาอาจารย์ด้วยนะครับบางคนก็จะมีการศึกษาเรียนรู้เรื่องธรรมะปฏิบัติธรรมอบรมต่างๆเหล่านั้นเพื่อที่จะเข้าใจปัญหาต่างๆได้ดีขึ้นแล้วก็มีทางออกผ่านอุปสรรคได้เริ่มต้นโอกาสใหม่ๆได้มีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิมได้นะครับบางคนก็สร้างบุญกุศลด้วยในช่วงนี้เข้าวัดฟังธรรมหรือว่าทำบุญต่างๆเหล่านี้ก็จะเป็นแนวทางที่จะทำให้ลดปัญหาความ ไม่ไม่ปกติภายในจิตใจหรือว่าสร้างสิ่งดีๆให้กับตัวเองได้นะครับจะมีทางออกชีวิตก็จะผ่านอุปสรรคได้ครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สามนะครับเป็นเดวิลนะครับนี่คือจุดที่ต้องระวังนะครับงานยังดีงานยังเยอะแต่ว่าอาจจะมีอุปสรรคมีปัญหาบางเรื่องบางอย่างบางงานมีเรื่องที่ปกปิดมีข้อมูลไม่ชัดเจนธุรกิจสีเทาๆเหล่านี้เข้ามาเกี่ยวข้องวงจรชีวิตชาววันศุกร์ได้ง่ายนะครับต้องรอบคอบรับงานทำสัญญาเจรจาทุกอย่างวันนี้ต้องใจเย็นๆตรวจสอบที่ไปที่มาด้วยการเงินก็เช่นเดียวกันนะครับแม้ว่าท่านจะมีรายรับรายได้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีแต่อาจจะมีปัญหา เรื่องของความสูญเสียบางอย่างความผิดพลาดบางอย่างที่ทำให้เกิดเสียทรัพย์ได้ง่ายก็ต้องระวังด้วยความรักวันนี้ยังไม่ลงตัวนะครับอาจจะมีปัญหาความขัดแย้งไม่เข้าใจหรือไม่ก็เบี่ยงเบนผิดประเภทมีคนเข้ามาแทรกในเรื่องของความรักด้วยนะครับในรูปแบบที่แตกต่างกันไปก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพตามมาด้วยเช่นเดียวกันนะครับต้องระมัดระวังนะครับ ต่อมานะครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่อง โชคลาภโอกาสแนวทางชีวิตสำหรับคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับเป็นราชินีพระจันทร์นะครับวันนี้มีโชคลาภอยู่ที่การติดต่อการสื่อสารการเจรจาการสร้างงานสร้างอาชีพที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความบันเทิงนะครับโดยเฉพาะธุรกิจกลางคืนเด่นเป็นพิเศษแต่ว่าปัญหาคือความเครียดความกังวลปัญหาความรักที่ยังไม่ลงตัวนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์วันนี้ดวงของคนที่อาจจะมีปัญหาต้องเรียนรู้ต้องแก้ไขต้องรอบคอบต้องศึกษาอะไรต่างๆให้ถ่องแท้มีเรื่องของกิจกรรมเรื่องของการพัฒนาตัวเองเรื่องของการสร้างบุญกุศลเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยบางคนก็จะมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือแนะนำอบรมบอกแนวทางที่ดีขึ้นจะสามารถผ่านหรือไม่ก็แก้ไขปัญหาต่างๆได้ดีนะครับวันนี้ควรที่จะดำเนินชีวิตด้วยความรอบคอบไม่ประมาทระมัดระวังเรื่องของความผิดพลาดไม่ว่าจะเรื่องของงานการเงินความรักด้วยนะครับและก็สุขภาพก็ยังต้องดูแลนะครับพี่น้องที่เกิดในวันศุกร์ครับ ต่อมาเป็นดวงคนที่เกิดในวันเสาร์พี่น้องชาววันเสาร์ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตและโชคลาภจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันเสาร์นะครับวันนี้มีแสงสว่างเข้ามานะครับพบกับโอกาสใหม่ๆพลิกชีวิตได้ ผู้ใหญ่อุปถัมภ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือเกื้อหนุนด้วยนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันเสาร์จะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับเป็น Temperance วันนี้ชีวิตอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนแปลงนะครับเปลี่ยนแปลงแล้วดีขึ้นนะครับบางคนเจอปัญหาเจออุปสรรคมานานๆวันนี้ก็เริ่มคลี่คลายได้งานก็จะดีขึ้นใครที่รอคอยงานก็จะได้โอกาสดีมีงานเข้ามาตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นงานประจำงานฟรีแลนซ์การเริ่มต้นใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับการเงินก็จะดีขึ้นรายรับเริ่มเข้ามานะครับรวมทั้งการเริ่มต้นเกี่ยวกับความรักก็จะเริ่มดีนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สองเป็น Hermit นะครับเป็นเรื่องของดวงผู้ที่จะได้รับแสงสว่างนะครับบางคนก็เจอปัญหาเจออุปสรรคมาในช่วงก่อนหน้านี้วันนี้นะครับสร้างบุญกุศลสวดมนต์แผ่เมตตาทำกิจกรรมดีๆอบรมเรียนรู้ตัวเองแล้วก็จะพบกับทางออกมีผู้ใหญ่มีครูบาอาจารย์แนะนำสั่งสอนให้พบทางเดินที่ดีขึ้นพบกับแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ผ่านอุปสรรคได้นะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่สามเป็น Wheel of Fortune นะครับเป็นกงล้อของโชคลาภเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ดีเยี่ยมนะครับวันนี้มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาพลิกชีวิตได้งานจะเด่นขึ้น งานใหม่ๆงานสำคัญสำคัญก็จะเข้ามาการเงินรับทรัพย์จำนวนมากด้วยนะครับพลิกชีวิตได้ร่ำรวยดีขึ้นรวมทั้งวิถีชีวิตก็จะเปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็วด้วยนะครับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์นะครับ ประการต่อมา มาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภโอกาสแนวทางชีวิตสำหรับคนที่เกิดในวันเสาร์นะครับเป็นสามไม้เท้านะครับโอกาสใหม่ๆเกิดขึ้นได้นะครับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์ครับไม่ว่าจะเป็นโอกาสทางการงานการเงินความรักชีวิตดีขึ้นสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามานะครับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์ครับ สรุปดวงคนที่เกิดในวันเสาร์ครับวันนี้ดวงการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นผ่านอุปสรรคผ่านปัญหาเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ดีแล้วก็มีเรื่องของกิจกรรมเรื่องของการเรียนรู้อบรมพัฒนาตัวเองสร้างบุญกุศลสวดมนต์แผ่เมตตาเข้ามาด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลส่งให้ท่านได้รับกับโอกาสใหม่ๆพลิกชีวิตได้ดีเยี่ยมโชคลาภทรัพย์สินรายได้ชีวิตดีขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตได้รวดเร็วสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์นะครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักก็พยากรณ์ดวงของพี่น้องมาครบทุกวันแล้วนะครับทั้งเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตได้โชคลาภโอกาสต่างๆนะครับพี่น้องที่เข้ามาดูขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยเพื่อที่ท่านจะเลือกเอาสิ่งที่ดีที่สุดเหมาะที่สุดไปปรับใช้เป็นแนวทางของชีวิตนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูเรื่องช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักสำหรับท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามาจาก ไอ ดี ไลน์ ฮักดูหรือหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า เจ็ด หนึ่ง หก สี่ ห้า นะครับเอาละครับวันนี้ลาไปก่อนขอให้ทุกท่านจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆประสบความสุขความสมหวังความรุ่งเรืองมั่นคงทุกท่านนะครับสวัสดีครับ